สวัสดีค่ะ ถ้าคุณกำลังมองหารถใช้งานสักคันที่คุ้มค่า พาท่านไปได้ทุกที่ค่ะ สามารถสั่งงานจากโทรศัพท์มือถือ เปิดรถล็อกรถจากโทรศัพท์มือถือ หาพิกัดจากโทรศัพท์มือถือ ต้องคิดว่าคันนี้ราคาเป็นล้านค่ะ แต่ทาง Ford อาร์ เอ็ม เอ พระราม ห้า ของเราค่ะ จัดให้ความคุ้มค่านี้เพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ใช้เงินออกรถ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ผ่อนสบายๆค่ะ เพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมรับชุดแต่งให้ความคุ้มค่านี้ไปด้วยในราคาเพียงแค่ หกแสน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ทางฝั่งด้านหน้าก็จะได้รับกระจังด้านหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี กันชนเหล็กด้านหน้า ราวหลังคา โลบาร์เหล็กที่กระบะด้านท้ายของตัวรถค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจความคุ้มค่านี้สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ สาม สอง หก ห้า เก้า เก้า หรือเดินเข้ามาสอบถามกับทางโชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาพระราม ห้า ของเราได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ